เฮ้ย คิดถึงแน่เลย
เป็นบ้านหลังที่สองที่ว่าเวลาบูมไม่อยู่เนี่ยบูมจะมาไว้กับพี่หมออะไรคะอะไรคะ
ตัวหอมมากเลย
อะไรคะเห็นไหม
อืม
อะไรคะ
ไม่ฉีด
อืม
โคโค่มาเนี่ย
ฮะ
ชาแนลโคโค่ฉีดน้ำหอม
อะไรคะ อะไรคะ โอ้
อืม
คิดถึงไหม คิดถึงไหมเราอะคิดถึงไหม
คิดถึงพ่อไหม พ่อหรือแม่ดีวะ เออ คิดถึงแม่ไหมแม่หน่อย
คิดถึงไหม
แม่สิ แม่สิ
ฮะโอ้โห
ตัวนิ่มนิ่ม
ตัวนี้มายังไงคะเราอะยังไงคะ ยังไงคะหันมาสิอ้าวหนูกินยากำจัดหมัดเห็บแล้วใช่ไหมฮะหนูกินยากำจัดหมัดเห็บแล้วใช่ไหม หนูกินยาเก่งนะ อะไรเดินรอบเดินวนเลยเนี่ย ฮะ หนูเดินวนอะไรคะ คุณหมอน่ารักมากๆเลยใช่ครับผมคุณหมอน่ารักมากๆใช่ไหมฮะใช่ไหมคะ พี่หมอคือแบบว่าขนทะคือสวยมากและหอมมาก นี่ฮะ นี่ฮะอะไรเดี๋ยวได้ออกแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเราอ่ะ ดีไหมคะ
ไม่มีกระดิกกระดิ่งเลยนะ
ดีไหมคะโอ้ยจะได้กลับบ้านแล้วหนูเป็นไรคะยิ้มก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บบุ้มซิ
โอ้
จุ๊บบุ้มซิ จุ๊บบุ้มซิจุ๊บบุ้มก่อนเร็ว คิดถึงกันไหม
ตา
คิดถึงต้องทำยังไง
เอาต่อเลย
คิดถึงต้องทำยังไง คิดถึงต้องทำยังไง
นี่มันเรีย
เวลาเรา คิดถึงกันต้องทำยังไง คิดถึงกันต้องทำยังไง โอ้ นิ่งใช่หนูนิ่งอะทำไมหนูนิ่งขนาดนี้ หนูเจอพี่
หมากระทุหมูกระทะครับ
หอมสิ โอเคปะ
ปกติมันเดินเองนะ
อ่ะ เข้าไปเข้าไปเข้าไป ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะเพราะว่า คือตอนนี้บูมได้ยินข่าวว่าโควิดมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
ได้
เขาก็จะมีที่ของเขาใช่ไหมคะ หมูทัก โอ้โหรถอ่ะ คุณนายคุณนายนั่ง คุณนายนั่งนั่งยังไงคะหนูนั่งยังไง หนูนั่งยังไง บอกหวัดดีแม่แม่ก่อน หวัดดีนะคะบอกว่าหนู happy หนูได้กลับบ้านแล้ว <laughs> บอกหนูได้กลับบ้านแล้วค่ะ ยังไงบูมอยากจะให้แม่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคือไปไหนมาไหนเนี่ยใส่แมสด้วยใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะเพราะว่าโควิดจะกลับมาอีกหนึ่งรอบแล้วนะคือ อย่าละเลยนะฮะอย่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่แบบไปใกล้ๆบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แม่ๆใส่หน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยพกเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะฮะใช่ไหม โอเคอันนี้คุณหนูเขาก็จะนอนแบบนี้ของเขานะฮะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย